สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านๆของจิ๊บค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำเค้กโรลช็อกโกแลตหรือเค้กช็อกโกแลตโรลนะคะเป็นเค้กโรลเนื้อช็อกโกแลตนะคะ เนื้อเค้กอร่อยหอมนุ่มฟูมากๆเลยค่ะ เค้กโรลนี่ก็คือเค้กที่เราเอาไปม้วนเป็นกลมๆนะคะ แล้วก็ใส่ไส้เป็นวิปปิ้งครีมอยู่ด้านในนะคะ ซึ่งกินเค้กกับวิปปิ้งครีมเนี่ยก็อร่อยเข้ากันอยู่แล้วนะคะ จิ๊บอยากให้เพื่อนๆลองทำนะคะ ก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามช่องเล็กๆของจิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของจิ๊บด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาทำเนื้อเค้กกันค่ะ จิ๊บแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกคือส่วนของไข่แดงค่ะ วัตถุดิบก็จะมีไข่แดง แป้งเค้ก น้ำตาล วานิลา น้ำ ผงโกโก้ น้ำมันรำข้าว ผงฟู และเกลือค่ะ ไข่แดง ไข่เบอร์2 3 ฟองค่ะ น้ำตาลทราย 30 กรัม คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ใส่น้ำหรือนม 60 กรัมค่ะ วันนี้จิ๊บใส่เป็นน้ำนะคะ ใส่น้ำมันรำข้าวหรือเนยละลายก็ได้ค่ะ 30 กรัม ใส่กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จิ๊บจะร่อนแป้งเค้กลงไป 70 กรัมนะคะ วันนี้จิ๊บใช้มงกุฎม่วงค่ะ ใส่ผงโกโก้ 10 กรัม ผงฟูครึ่งช้อนชาค่ะ เกลือเศษ1/8ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วร่อนรวมกันลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ คนจากตรงกลางนะคะ คนให้เข้ากันดีเลยนะคะ แต่ไม่ต้องไปคนนานมากนะคะ เดี๋ยวเนื้อเค้กจะเหนียวเนาะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ เรามาทำส่วนของไข่ขาวกันค่ะ ก็จะมีไข่ขาวน้ำตาลทรายและ cream of tartar ค่ะ ไข่ขาวเบอร์2 3 ฟองค่ะ ใส่ cream of tartar เศษ1/4ช้อนชาค่ะ แล้วตีความเร็วสูงนะคะ ให้เป็นฟองใหญ่ๆเลยค่ะ พอเป็นฟองใหญ่ๆนะคะ จิ๊บก็จะใส่น้ำตาลทราย 30 กรัมนะคะ จิ๊บจะแบ่งใส่ 2-3 รอบค่ะ ก็ทยอยใส่นะคะ ใส่ไปแล้วก็ตีสักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่อีกนะคะ จนหมดเลยค่ะ พอใส่น้ำตาลหมดนะคะ ก็ตีให้ตั้งยอดเลยค่ะ ถ้าโมแรงของเราได้ที่นะคะ เขาก็จะเงาสวยเห็นเป็นริ้วเครื่องตีเลยล่ะค่ะ พอเห็นแบบนั้นแล้วเราก็จะยกขึ้นมาดูนะคะ ให้ตั้งยอดแบบนี้เลยค่ะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วตีความเร็วต่ำตัดฟองอากาศสักประมาณ 30 วินาทีถึง 1 นาทีได้เลยค่ะ ค่ะ พอเราตีเมอแรงเสร็จนะคะ ส่วนผสมทั้งสองส่วนของเราก็พร้อมแล้ว เราจะเอามาผสมรวมกันค่ะ ตักส่วนของไข่ขาวหรือเมอแรงนะคะ 1 ใน 3 ส่วนลงไปในส่วนของไข่แดงค่ะ ตะล่อมให้เข้ากันแบบเบามือนะคะ ก็ตะล่อมให้เข้ากันค่ะ ก็ใช้พยางค์เนี่ยค่ะ ค่อยๆตะล่อมนะคะ หรือใช้ตะกร้อมือก็ได้ค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ จิ๊บก็จะใส่ส่วนของเมอแรงส่วนที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ ใครจะแบ่งใส่ 2-3 รอบก็ได้นะคะ แล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันค่ะ ตะล่อมแบบเบามือนะคะ ทำเร็วแต่เบามือค่ะ เอาให้เข้ากันดีค่ะ คือให้เป็นสีเดียวกันนะคะ ไม่ให้เป็น2สีนะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะไม่ทำนานจนเกินไปนะคะ เพราะว่าไข่ขาวของเราจะยุบตัว จะทำให้เค้กของเราไม่นุ่มฟูค่ะ พอเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จิ๊บจะเทใส่ถาด 11x8 นิ้วค่ะ รองกระดาษไขด้วยนะคะ พอใส่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เกลี่ย batter ให้ทั่วพิมพ์ค่ะ แล้วปาดหน้าให้เรียบนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก่อนเข้าอบนะคะ เคาะ 1-2 ครั้งเพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ แล้วนำไปเข้าอบที่เราวอร์มเตาอบไปแล้วนะคะ ที่ไฟ 180 องศา ไฟบนล่างปิดพัดลมเวลา 12-15 นาทีนะคะ แล้วแต่เตาอบของแต่ละคนแต่ละบ้านนะคะ การอบเค้กเราจะใช้เวลาไม่นานนะคะ เพราะว่าเนื้อเค้กของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะบางนะคะ จิ๊บอบไปประมาณ 13 นาทีนะคะ เค้กของจิ๊บก็สุกแล้วค่ะ เอาออกจากเตานะคะ แล้วเคาะ 1-2 ครั้งเพื่อปรับโครงสร้างเค้กให้เค้กของเรายุบตัวนะคะ เสร็จแล้วก็พักให้เค้กของเราเย็นค่ะ พอเค้กเย็นเสร็จแล้วเราก็จะเอาออกจากพิมพ์นะคะ ก่อนเอาออกจากพิมพ์ก็วางกระดาษไขบนเค้กนะคะ แล้วก็ใช้ตะแกรงวางอีกชั้นหนึ่งแล้วก็กลับด้านเค้กค่ะ เสร็จแล้วก็เอาพิมพ์ออกนะคะ ลอกกระดาษไขออกค่ะ นี่ค่ะเนื้อเค้กของเราก็นุ่มฟูมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จิ๊บจะวางกระดาษไข ทั้งบนและล่างเนื้อเค้กนะคะแล้วเราก็จะม้วนเป็นโรไว้นะคะ การม้วนไว้ก่อนนะคะ เวลาเราใส่วิปปิ้งครีมเนี่ย เนื้อเค้กของเราก็จะทรงตัวเป็นกลมๆเป็นโรแล้วนะคะ หรือใครจะไม่ม้วนก็ได้นะคะ แต่เวลาเราปาดวิปปิ้งครีมเสร็จแล้วอ่ะ จะต้องพักไว้ให้เขาเซ็ตตัวให้เขาคงตัวเป็นโรนะคะพอม้วนเป็นโรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาตีวิปปิ้งครีมนะคะ วันนี้จิ๊บใช้วิปปิ้งครีม 200 กรัมค่ะ จิ๊บจะใส่น้ำตาลไอซิ่งนะคะ 18 กรัมค่ะวิปปิ้งครีมเนี่ยมีความหวานอยู่แล้วนะคะ จิ๊บก็จะใส่น้ำตาลเพิ่มเข้าไปนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความหวานเขานิดนึงค่ะ วิธีการตีวิปปิ้งครีมของจิ๊บนะคะ ก็คือเอาภาชนะหรือโถที่เราจะตีหรือหัวตีเนี่ยไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ เวลาตีวิปปิ้งครีมจะตีขึ้นเร็วนะคะ และการตีจิ๊บตีเริ่มจากความเร็วต่ำก่อนนะคะ แล้วค่อยๆเพิ่มความเร็วไปหาความเร็วสูงนะคะ พอเขาเป็นครีมเนี่ยก็ใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาปาดวิปปิ้งครีมใส่บนเนื้อเค้กค่ะ ความหนาความบางก็แล้วแต่ชอบนะคะ จิ๊บไม่ค่อยชอบวิปครีมเยอะนะ จิ๊บก็เลยปาดแค่พอประมาณนะคะ พอปาดเสร็จแล้วนะ ก็ม้วนโรลเค้กนะคะ ให้เขาเป็นแท่งกลมค่ะ เค้กของจิ๊บเนี่ยเขาม้วนอยู่แล้วนะคะ พอเวลาจิ๊บมาม้วนเนี่ยก็ง่ายเลยนะคะ แค่ดึงกระดาษไขออกเขาก็เป็นแท่งกลมเลยค่ะ อยู่ตัวเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะนำมาตัดเป็นชิ้นค่ะ ความหนาความบางก็ตามชอบเลยนะคะ จิ๊บก็ตัดชิ้นประมาณนี้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เค้กโรลช็อกโกแลตนะคะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ นุ่มอร่อยและหวานกำลังดีมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ วันนี้จิ๊บทำไปฝากญาติที่ต่างจังหวัดค่ะ การเก็บรักษานะคะ เก็บแช่ตู้เย็นนะคะ เก็บได้ประมาณ 4-5 วันนะคะ หรืออาจจะเก็บได้ประมาณ 1 อาทิตย์เลยค่ะ ใส่กล่องหรือใส่ถุงห่อให้มิดชิดนะคะ เนื้อเค้กจะได้ไม่แห้งค่ะ ต่อไปจิ๊บจะจัดเสิร์ฟนะคะ ใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ จิ๊บจะตัดให้ดูนะคะ ว่าเนื้อเค้กนุ่มฟูอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเค้กของจิ๊บก็นุ่มฟูมากๆเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกันนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ